A China Eastern jet carrying 123 passengers and 9 crew
ช่วงบ่ายของ วันจันทร์ที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมา เกิดข่าวช็อกโลกที่เกี่ยวข้องกับวงการการบินอีกครั้ง
has crashed.
เมื่อเครื่องบิน Boeing 737-800 ของสายการบิน China Eastern Airlines เที่ยวบิน MU5735 พร้อมผู้โดยสาร 123 คน และลูกเรืออีก 9 คน ออกเดินทางจากเมืองคุนหมิง เมื่อเวลา 13:11 น.ตามเวลาท้องถิ่น มุ่งหน้าสู่เมืองกวางโจว ก่อนที่สัญญาณการบินจะขาดหายไป จากศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศ เมื่อเวลา 14:22 น.ระหว่างบินอยู่บนน่านฟ้าเหนือเมืองวูซูในเขตกวางซี ภาพวิดีโอที่เผยแพร่โดยสื่อของจีนเผยให้เห็นภาพอันน่าสุดสะพรึงเมื่อเครื่องบินลำดังกล่าวทิ้งตัวหัวทิ่มลงในแนวดิ่งอย่างรวดเร็วในเขตชนบทใกล้เมืองอูโจวทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ระดับความสูงของเครื่องบินลดลงจาก 29,100 ฟุตเป็น 3,225 ฟุตภายในเวลาไม่ถึง 3 นาที ประชาชนผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าพวกเขาสามารถมองเห็นได้จากระยะที่ไกลมากว่าสิ่งที่กำลังพุ่งดิ่งลงสู่ภูเขาเบื้องหน้าของพวกเขานั้นคือเครื่องบิน เสียงระเบิดดังสนั่นไฟเริ่มลุกไหม้ขึ้นอย่างรุนแรงทันทีหลังจากที่เครื่องบินตกลงสู่พื้นพร้อมกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นจำนวนมาก
650 firefighters from Guangxi province alone, and there are several crews coming.
เพียง 1 ชั่วโมง หลังเหตุโศกนาฏกรรม ครั้งนี้ทางการจีน ได้ออกคำสั่งระงับการให้บริการเครื่องบินโบอิ้ง 737-800 ทุกลำในทันที
The first officer also.
ด้านนายสีจิ้นผิงประธานาธิบดีของจีนได้ออกมาแสดงความตกใจต่ออุบัติเหตุครั้งนี้พร้อมทั้งเรียกร้องให้ใช้ความพยายามทุกวิถีทางเพื่อค้นหาผู้ที่อาจจะยังรอดชีวิตอยู่และค้นหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด
Die. So being China, we may never hear.
Well, the investigators have been working it up
ทางผู้ เชี่ยวชาญด้านการบินหลายคน
and
ได้ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับการตกที่ไม่ปกติของเครื่องบินสายการบิน China Eastern Airlines ครั้งนี้ว่าเป็นไปได้ยากมากที่เครื่องบินจะบินและดิ่งฮวบลงสู่พื้นดินในลักษณะดังกล่าว ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้นับว่าเป็นอุบัติเหตุด้านการบินที่รุนแรงที่สุดในรอบกว่า 10 ปีของจีนและยังยากที่จะสรุปได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบินลำนี้กันแน่ คิดว่าคลิปนี้ครับจะขอพาทุกคนย้อนกลับไปดูเรื่องราวของ 10 เที่ยวบินมรณะปริศนาที่บางเหตุการณ์นั้นก็ยังคงค้างคาใจผู้คนและไม่สามารถหาสาเหตุของอุบัติเหตุหรือการหายสาบสูญไปได้มาจนถึงทุกวันนี้ครับ ก่อนอื่นครับเพื่อนๆอย่าลืมกด follow กด see first และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทันทีที่ Q-VOB มีคลิปใหม่เราจะส่งแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนให้รับทราบและได้รับชมก่อนใครเลยนะครับว่าแล้วก็ไปพบกับเรื่องราวของ 10 เที่ยวบินมรณะปริศนากันได้เลยครับ Malaysia Airlines เที่ยวบินที่ MH370 ปี 2014 การหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของเครื่องบินโดยสาร Boeing 777 เที่ยวบินที่ MH370 ของสายการบิน Malaysia Airlines พร้อมผู้โดยสารทั้งหมด 239 คนนั้นยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาดำมืดทางการบินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมาจนถึงปัจจุบันครับ เครื่องบินลำนี้หายไปในระหว่างเส้นทางจากเมืองกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียมุ่งหน้าสู่ปักกิ่งประเทศจีนเมื่อกลางดึกของวันที่ 8 มีนาคมปี 2014 โดยมีการพบเห็นเป็นครั้งสุดท้ายบนเรดาร์ทหารเมื่อเวลา 2:22 น.ตามเวลาท้องถิ่น ไม่มีสัญญาณขอความช่วยเหลือใดๆจากห้องนักบิน หรือจากผู้โดยสารทางโทรศัพท์มือถือ ไม่พบกล่องดำของเครื่องบิน รวมถึงเครื่องบันทึกเสียงห้องนักบิน และเครื่องบันทึกข้อมูลการบินอันเป็นข้อมูลสำคัญที่จะนำมาใช้ในการสืบสวนได้ การค้นหา MH370 ถือเป็นหนึ่งในการค้นหาบนพื้นผิวและใต้น้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน ก่อนที่ทางการของออสเตรเลีย จีน มาเลเซีย จะยุติความพยายามอันล้มเหลวในการค้นหาระหว่างประเทศที่ยาวนานกว่า 4 ปี ลงในปี 2018 ด้วยมูลค่าการค้นหากว่า 200 ล้านเหรียญออสเตรเลีย ที่ครอบคลุมพื้นที่กว่า 120,000 ตารางกิโลเมตร ก่อนที่ต่อมาจะมีการกลับมาเริ่มค้นหาใหม่อีกครั้งในเดือนกุมภาพันธ์ของปี 2022 หลังจากที่ออสเตรเลียได้เบาะแสใหม่จากนายริชาร์ด กอดฟรีย์วิศวกรด้านการบินและอวกาศชาวอังกฤษ ซึ่งเขาได้ใช้เทคโนโลยีการค้นหาแบบใหม่ จนมีความมั่นใจว่าเครื่องบินลำนี้ตกในมหาสมุทรอินเดีย ห่างจากเมืองเพิร์ธของประเทศออสเตรเลียไปทางตะวันตกประมาณ 1,200 ไมล์ และคาดว่าซากเครื่องบินน่าจะจมอยู่ที่ก้นมหาสมุทรในบริเวณที่เรียกว่า Broken Ridge หรือที่ราบสูงใต้มหาสมุทรในบริเวณภูเขาไฟใต้ทะเลและหุบเหวลึกจากผิวน้ำทะเล 13,000 ฟุต หรือราวๆ 3,962 เมตร ทางตะวันตกเฉียงใต้ของมหาสมุทรอินเดีย หลังจากที่เครื่องบินลำนี้สูญหายลึกลับนานกว่า 8 ปีครับ แต่อย่างไรก็ตาม สมมติฐานนี้ก็ยังคงต้องรอคอยการพิสูจน์เพื่อยืนยันความถูกต้องต่อไปครับ
A few after search was the last radio transmission made by the captain of Malaysian 370. The flight vanished the same
Air France เที่ยวบินที่ 447 ปี 2009
At least one of the questions surrounding that Air France jet has been solved.
เมื่อวันที่ 1 มิถุนายนปี 2009 เครื่องบิน Airbus รุ่น A330 ของสายการบิน Air France เที่ยวบินที่ 447 มุ่งหน้าออกจากเมืองริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล ไปยังกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ได้ตกลงไปในมหาสมุทรแอตแลนติก ทำให้ผู้โดยสารทั้งหมด 216 คน และลูกเรือทั้งหมด 12 คน หายสาบสูญ สาเหตุของเครื่องบินตกเป็นปริศนากว่า 2 ปี จนกระทั่งมีการค้นพบกล่องดำและเครื่องบันทึกเสียงที่กู้คืนจากก้นมหาสมุทรมาได้ในเดือนพฤษภาคมปี 2011 จึงพบว่าเกิดผลึกน้ำแข็งก่อตัวในท่อของเครื่องบิน ขัดขวางการทำงานของระบบออโต้ไพลอตจนกระทั่งระบบไม่สามารถทำงานได้ เกิดความสับสนของนักบินผู้ช่วยทั้งสองคนตลอดเวลาที่เข้าควบคุมเครื่อง และตลอดการเกิดวิกฤต อีกทั้งตัวกัปตันเองก็ไม่ได้เข้าควบคุมเครื่องบินในทันที ข้อมูลจากการสนทนายังทำให้ทราบว่านักบินทั้งหมดเพิกเฉยต่อสัญญาณเตือนการร่วงหล่นอย่างเห็นได้ชัด ไม่มีการพูดถึงและไม่มีใครถามถึงจนกระทั่งไม่กี่วินาทีสุดท้ายทำให้เครื่องบินทิ้งตัวลงประทะกับพื้นน้ำของมหาสมุทรแอตแลนติกในที่สุด โดยไม่พบผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้แม้แต่คนเดียว และการค้นหาในครั้งนี้มีค่าใช้จ่ายสูงถึง 31 ล้านยูโร และใช้เวลาค้นหายาวนานเกือบ 2 ปี
They sent a dozen search and rescue ships to the crash zone, believed to have sunk, still strapped in their seats.
Amelia Earhart ปี 1937 Amelia Earhart คือนักบินหญิงชาวอเมริกัน ผู้เคยสร้างตำนานนักบินหญิงคนแรกที่บินเดี่ยวข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกได้สำเร็จ เธอได้พยายามสร้างสถิติใหม่ด้วยการบินรอบโลกด้วยเครื่องบิน Lockheed Electra 10E โดยออกเดินทางไปพร้อมกับเฟร็ด นูแนนต้นหนผู้นำทาง แต่นั่นกลับกลายเป็นเที่ยวบินสุดท้ายของทั้งคู่ เมื่อเครื่องบิน Lockheed หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ขณะบินอยู่เหนือเกาะฮาวแลนด์ทางตอนกลางของมหาสมุทรแปซิฟิกในวันที่ 2 กรกฎาคมปี 1937 การค้นหาเอมิเลียกลายมาเป็นการค้นหาทางน้ำและทางอากาศที่มีราคาแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาในยุคนั้น และก็ไม่พบวี่แววของทั้งคู่ จนมีการประกาศอย่างเป็นทางการในวันที่ 5 มกราคมปี 1939 ว่า Amelia Earhart ได้เสียชีวิตลงแล้ว ฝูงบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโด Flight 19 ปี 1945 Flight 19 หรือฝูงบิน 19 คือชื่อเรียกฝูงบินทิ้งระเบิดตอร์ปิโด TBM Avenger จำนวน 5 ลำของสหรัฐอเมริกา ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งหายไปอย่างลึกลับระหว่างการบินทดสอบเหนือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา หรือเป็นที่รู้จักในชื่อของสามเหลี่ยมปีศาจในคาบสมุทรแอตแลนติก ภายหลังจากลูกเรือ 14 คนบินออกจากเมืองฟอร์ตลอเดอร์เดลในรัฐฟลอริดาเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมปี 1945 ครับ กองทัพเรือสหรัฐได้ส่งนักบินทหารอีก 13 นาย ออกปฏิบัติการภารกิจค้นหา Flight 19 ที่สูญหายด้วยเครื่องบินค้นหา PBM แต่ปรากฏว่าพวกเขาทั้งหมดก็กลับหายสาบสูญไปด้วยเช่นกัน จนถึงทุกวันนี้ครับก็ยังไม่มีใครได้พบแม้เศษซากของเครื่องบิน หรือร่างของนักบินทั้ง 27 คนที่สูญหายไปอีกเลย Flying Tiger Line เที่ยวบินที่ 739 ปี 1962 เมื่อวันที่ 16 มีนาคมของปี 1962 Flying Tiger Line เที่ยวบินที่ 739 ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่น Lockheed L 1049 Super Constellation เช่าเหมาลำโดยกองทัพสหรัฐออกเดินทางจากเกาะกวมไปยังประเทศฟิลิปปินส์ พร้อมด้วยผู้โดยสารซึ่งเป็นทหารอเมริกัน 93 คน ชาวเวียดนามใต้ 3 คน และลูกเรืออีก 17 คน เครื่องบินลำนั้นได้หายตัวไปเหนือร่องลึกบาดาลมาเรนาในมหาสมุทรแปซิฟิกอย่างไม่ทราบสาเหตุครับ โดยที่นักบินไม่ได้ส่งสัญญาณแจ้งเหตุร้ายใดๆ แม้ทางการสหรัฐจะระดมคนกว่า 1,300 คน เครื่องบิน 48 ลำ และเรือผิวน้ำอีก 8 ลำเพื่อออกค้นหา แต่ก็กลับไม่พบร่องรอยใดๆ ในขณะที่ลูกเรือของประเทศไลบีเรีย ในน่านน้ำบริเวณนั้น ระบุเอาไว้ว่า พวกเขาเห็นแสงสว่างชัดเจนบนท้องฟ้า ในระหว่างที่เที่ยวบินลำดังกล่าวกำลังบินอยู่ แต่คณะกรรมการการบินพลเรือนของสหรัฐระบุว่าไม่สามารถใช้คำกล่าวอ้างดังกล่าว มาเป็นข้อตัดสินสาเหตุของเหตุการณ์เครื่องบินสูญหายในครั้งนี้ได้ เครื่องบินกองทัพอากาศอุรุกวัยเที่ยวบินที่ 571 ปี 1972 เครื่องบินกองทัพอากาศถูกเช่าเหมาลำโดยสมาชิกโอคริสเตียนคลับทีมรักบี้จากประเทศอุรุกวัยเพื่อเดินทางไปแข่งขันรักบี้ที่ประเทศชิลีโดยมีผู้โดยสารทั้งหมด 40 คนได้แก่สมาชิกทีมรักบี้พร้อมทั้งบรรดาเพื่อนๆครอบครัวที่ตามมาเชียร์และลูกเรืออีก 5 คน ทั้งหมดออกเดินทางจากสนามบินมอนเตวิเดโอเมืองหลวงของอุรุกวัยและมีจุดหมายปลายทางที่กรุงซานติอาโกประเทศชิลีครับ โดยสภาพอากาศที่ไม่สู้ดีนักอีกทั้งยังมีพายุหิมะบนเทือกเขาแอนดีสทำให้เครื่องบินประสบอุบัติเหตุพุ่งชนภูเขาในวันที่ 13 ตุลาคม ปี 1972 ก่อนจะหายตัวไปจากจอเรดาร์ขณะบินข้ามเทือกเขาแอนดีสซึ่งเป็นเทือกเขาที่ยาวที่สุดในโลกพาดผ่าน 7 ประเทศตั้งแต่เวเนซุเอลา คอลัมเบีย เอกวาดอร์ เปรู โบลิเวีย ชิลี และอาร์เจนตินา มีผู้เสียชีวิตหลังเครื่องบินตกทันที 12 คน และอีกหลายคนที่ค่อยๆล้มตายไปจากความอดอยากและสภาพอากาศหนาวเย็นอันเลวร้ายส่วนผู้รอดชีวิตที่เหลือครับอยู่รอดได้ด้วยการกินเนื้อจากร่างของผู้โดยสารที่เสียชีวิตไปแล้วเพื่อประทังชีวิตท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเหน็บถึงติดลบ 30 องศาเซลเซียสเป็นเวลายาวนานถึง 72 วันกว่าผู้รอดชีวิตที่เหลือทั้ง 16 คนจะถูกค้นพบหลังจากที่ชายหนุ่ม2คนในกลุ่มตัดสินใจเสี่ยงชีวิตเดินเท้าข้ามเขตภูเขาเป็นเวลากว่า 10 วันจนกระทั่งได้พบกับคนเลี้ยงสัตว์ในหุบเขาและเข้าไปขอความช่วยเหลือได้สำเร็จ เรื่องราวหายนะของเที่ยวบินนี้ถูกนำไปเขียนเป็นหนังสือหลายเล่มและยังได้ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง Alive ในปี 1993 นำแสดงโดยอีธาน ฮอคอีกด้วยครับ
Yeah, little red shoes. Take this one.
Star Dust ปี 1947 เครื่องบิน Stardust ของสายการบิน British South American Airways บรรทุกผู้โดยสาร 6 คน พร้อมลูกเรือ 5 คน บินออกจากเมืองโบโนสไอเรส ประเทศอาร์เจนตินา มุ่งหน้าไปยังเมืองซานติอาโก ประเทศชิลี เมื่อวันที่ 2 สิงหาคมปี 1947 ก่อนจะหายตัวไปอย่างลึกลับ เพียงไม่กี่นาทีก่อนเวลาลงจอด ขณะบินข้ามเทือกเขาแอนดีส โดยการติดต่อครั้งสุดท้ายของเครื่องบิน คือรหัสมอร์สปริศนา ใจความว่า STARDEC ถึง 2 ครั้งก่อนจะขาดการติดต่อไป มีการพยายามแกะความหมายของรหัสมอร์สดังกล่าวมาตลอดหลายสิบปีหลังเกิดเหตุการณ์ ตลอดจนการคาดเดาหลายสาเหตุที่ทำให้ Star Dust บินไปพบกับจุดจบ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ฟังดูเลวร้ายอย่างการถูกโจมตีจากมนุษย์ต่างดาว ไปจนถึงการก่อวินาศกรรมทางอากาศ หรือการตั้งใจระเบิดเครื่องกลางอากาศ เพื่อทำลายเอกสารทางการทูตที่ผู้โดยสารรายหนึ่งนำขึ้นเครื่องมา ซึ่งการคาดการณ์ที่ดูน่าเชื่อถือมากที่สุดก็คือ เครื่องบินน่าจะบินไปชนกับยอดเขาทูปันตาโก เนื่องจากสภาพอากาศที่ย่ำแย่ในตอนนั้นทำให้ทัศนวิสัยการบินไม่ดี จนบินออกนอกเส้นทางโดยไม่รู้ตัว และเมื่อนักบินพยายามนำเครื่องลงจอดที่สนามบิน กลับต้องพบว่าแท้ที่จริงแล้วเบื้องล่างของพวกเขานั้นคือ ยอดเขาทูปันกาโตที่ถูกปกคลุมเอาไว้ด้วยเมฆหนาทึบ ไม่ใช่สนามบินซานติอาโกตามที่เข้าใจแต่อย่างใด เศษซากของเครื่องบินและผู้โดยสารถูกฝังเอาไว้ใต้พื้นหิมะหนาบนภูเขาทำให้การค้นหาและระบุจุดที่เครื่องบินตกในเทือกเขาที่ยาวที่สุดในโลกอย่างเทือกเขาแอนดีสนั้นเป็นไปได้ยากมาก 51 ปีต่อมาในปี 1998 นักปีนเขาชาวอาร์เจนติเนียน2คนได้พบชิ้นส่วนเครื่องยนต์และเศษซากเสื้อผ้าระหว่างการปีนยอดเขาทูปันกาโตของเทือกเขาแอนดีสที่ความสูง 15,000 ฟุตและต่อมาในปี 2000 คณะสำรวจของกองทัพอาร์เจนติเนียนก็ได้ค้นพบเศษซากปรักหักพังเพิ่มเติมรวมทั้งชิ้นส่วนต่างๆของผู้โดยสารบางส่วนที่ยังคงถูกเก็บรักษาสภาพเอาไว้เป็นอย่างดีภายใต้หิมะน้ำแข็งอันเยือกเย็น Indian Air Force An-32 ปี 2016
204 घंटे के बाद भी
เครื่องบินขนส่งรุ่น Antonov An-32 เครื่องยนต์ใบพัดคู่ของกองทัพอากาศอินเดียได้หายไปจากเรดาร์ติดต่อพร้อมกับผู้โดยสาร 29 คนขณะบินอยู่เหนืออ่าวเบงกอลในวันที่ 22 กรกฎาคมปี 2016 เครื่องบินลำดังกล่าวเดินทางออกจากสถานีกองทัพอากาศทัมบารัมไปยังเมืองปัตแบในหมู่เกาะอันดามันและหมู่เกาะนิโคบาร์
के बीच आज रक्षा मंत्री
การค้นหาและกู้ภัยในครั้งนั้นกลายเป็นการดำเนินการค้นหาเครื่องบินที่สาบสูญกลางทะเลครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอินเดียมีการระดมเอาเรือดำน้ำเรือผิวน้ำ 12 ลำและเครื่องบินอีก 5 ลำมาใช้ในการค้นหาแต่ก็ล้มเหลวก่อนที่ภารกิจจะถูกยกเลิกไปในวันที่ 15 กันยายนปี 2016 โดยผู้โดยสารทั้ง 29 คนถูกสันนิษฐานว่าเสียชีวิตแล้วทั้งหมด
गहरा रही किसी अनहोनी की आशंका के बीच आज रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर समंदर।
Lady Be Good ปี 1943 Lady Be Good คือชื่อของเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาด 4 เครื่องยนต์แบบ B-24 ของกองทัพอากาศสหรัฐที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยพร้อมกับลูกเรือ 9 นายในภารกิจการต่อสู้ครั้งแรกของพวกเขาในสงครามโลกครั้งที่ 2 ขณะเดินทางกลับมายังฐานทัพในประเทศลิเบียภายหลังจากภารกิจทิ้งระเบิดที่ท่าเรือเนเปิลประเทศอิตาลีเมื่อวันที่ 4 เมษายนปี 1943 โดยในตอนแรกครับเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเครื่องบินลำนั้นตกในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและมีการค้นหาเป็นวงกว้างแต่ก็ไม่พบสัญญาณของเครื่องบินหรือลูกเรือจนกระทั่งในปี 1958 15 ปีหลังการสูญหายอย่างเป็นปริศนาทีมสำรวจบ่อน้ำมันก็ได้ถ่ายภาพทางอากาศและค้นพบเครื่องบินดังกล่าวในทะเลทรายลิเบียที่ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีภายใต้สภาพอากาศอันแห้งแล้งของทะเลทรายอันร้อนระอุแต่ทว่าไม่พบศพลูกเรือแม้แต่คนเดียว ต่อมาในปี 1960 ก็ได้มีการค้นพบศพลูกเรือ 8 คนกระจัดกระจายอยู่ตามจุดต่างๆในทะเลทรายพร้อมกับสมุดบันทึกของโรเบิร์ตโทเนอร์หนึ่งในนักบินร่วมซึ่งบันทึกเล่มนี้เองครับที่ได้เปิดเผยให้ทราบว่ามีผู้รอดชีวิตทั้งหมด 8 คนในตอนนั้นหลังจากที่พวกเขาทั้งหมดกระโดดร่มออกมาก่อนที่เครื่องบินจะตกลงสู่พื้นแต่ลูกเรือผู้โชคร้าย1คนเสียชีวิตหลังตกถึงพื้นเนื่องจากร่มชูชีพไม่ทำงาน ส่วนผู้รอดชีวิตทั้ง 8 คนที่เหลือครับพวกเขาต้องเดินเท้ากว่า 85 ไมล์เป็นเวลา 8 วันก่อนที่ 5 คนจะยอมแพ้ไปต่อไม่ไหว ส่วนอีก 3 คนที่เหลือยังคงเดินต่อไปจนหมดแรงและเสียชีวิตในที่สุด มีการสันนิษฐานใหม่ว่าเนื่องจากสภาพอากาศอันเลวร้ายและลมพัดแรงจนเกิดพายุทรายทำให้ระบบนำทางของเครื่องบิน Lady Be Good มีปัญหาจนนำพาให้ทหารทั้ง 9 นายบินลงมาอยู่เหนือทะเลทรายแทนที่จะเป็นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเพื่อกลับสู่ฐานทัพเป็นผลทำให้การค้นหาในตอนแรกนั้นล้มเหลวเพราะทำการค้นหาผิดจุดครับ EgyptAir เที่ยวบินที่ 990 ปี 1999
In 1999, nearly 32 million passengers.
เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม ปี 1999 เครื่องบิน Boeing 767 ของสายการบิน EgyptAir เที่ยวบินที่ 990 ออกเดินทางจากสนามบินนานาชาติจอห์น เอฟ เคนเนดีของสหรัฐอเมริกา มุ่งสู่กรุงไคโรประเทศอียิปต์โดยมีผู้โดยสารทั้งหมด 239 คน และลูกเรือ 14 คนบนเที่ยวบินนั้นครับ ผู้โดยสารทั้งหมดต้องจบชีวิตลง หลังจากเครื่องบินตกลงในมหาสมุทรแอตแลนติก ทางตอนใต้ของรัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา ทางการของสหรัฐลงความเห็นว่านายกามิล เอล บาตอตีผู้ช่วยนักบินต้องการฆ่าตัวตายบนเที่ยวบินนั้นเนื่องจากคำพูดสุดท้ายของเขาที่ถูกบันทึกเอาไว้ได้ก็คือภาษาอาหรับที่แปลว่าฉันพึ่งพาพระเจ้าหรืออีกในความหมายหนึ่งก็คือฉันฝากตัวเองไว้กับพระเจ้าที่เขาพร่ำบ่นพึมพำซ้ำไปซ้ำมาถึง 11 ครั้งเหมือนกับบอกเป็นความในว่าตัวเขารู้สึกดีว่ากำลังเผชิญหน้าอยู่กับความตายซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่กัปตันได้ออกไปเข้าห้องน้ำก่อนที่ระบบออโต้ไพลอตจะถูกปิดและเครื่องบินก็เริ่มดิ่งหัวลงสู่เบื้องล่างจนกระทั่งเกิดเพลิงลุกไหม้และตกลงสู่มหาสมุทรแอตแลนติกในที่สุด ในขณะที่ทางการอียิปต์ได้ออกมาโต้แย้งสาเหตุของเครื่องบินตกในครั้งนั้นว่าเกิดจากปัญหาทางเทคนิคกลไกและไม่เกี่ยวข้องใดๆกับนายกามิล นี่คือเรื่องราวของ 10 เที่ยวบินมรณะปริศนาที่ได้กลายมาเป็นข่าวสะเทือนขวัญช็อกโลกวงการการบินมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ และแน่นอนครับว่ายังมีเหตุการณ์สะเทือนขวัญของเที่ยวบินอีกหลายเที่ยวบินที่เคยเกิดโศกนาฏกรรมเช่นเดียวกันนี้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน และถึงแม้ว่าจะมีการวิจัยออกมาว่าการเดินทางทางอากาศด้วยเครื่องบินโดยสารนั้นเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดถ้าเทียบกับการโดยสารรถยนต์ในระยะทางที่เท่ากัน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าโศกนาฏกรรมทางเครื่องบินที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งนั้นนำมาซึ่งความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่ได้พรากชีวิตผู้คนอันเป็นที่รักจำนวนมากไปพร้อมๆกันในครั้งเดียว อย่างไรก็ตามครับ Q-VOB ก็ขอแสดงความเสียใจต่อทุกเหตุการณ์ทุกความสูญเสียที่เกิดขึ้นมาณที่นี้ด้วยถ้าหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถพูดคุยกันมาได้นะครับหรืออยากจะให้เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็สามารถแนะนำเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยขอบคุณที่ติดตามรับชมร่วมแสดงความคิดเห็นแชร์ส่งต่อและสนับสนุนให้กำลังใจ Q-VOB มาโดยตลอดแล้วเราเจอกันใหม่อีกครั้งในคลิปถัดไปครับ